ค่ะ ไอตัวนี้นะคะเป็นรูตาปลานะคะ ตรงนี้ค่ะ เล็กกว่า 10 มิลนะคะ แต่รูข้างหน้าตรงนี้ข้างหน้านะคะ อันนี้เป็นข้างหลังรูตาปลา Steelmetal นะคะทำตามแบบได้นะคะ กรุณาส่งแบบมาให้ด้วยนะคะ วันนี้เราส่งอันนี้เป็นตัวสแตนเลสนะคะ หนา 2.5 mm นะคะ ยกหนักไหมคะ
ไม่อะ
ไม่หนักเลย งั้นถือไว้ก่อนนะคะ
ไม่ ไม่ได้ยกเอง
น่าเกลียดไม่ช่วยน้องเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ตาทำตามแบบนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าสนใจนะคะ โทรหาเราได้นะคะ ที่ Steelmetal และ สตีลแฟคตอรี่ ตรงนี้ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0632078300 นะคะ ยินดีให้บริการ สวัสดีค่ะ